Get ready with me and talk about culture shock in Saudi Arabia น่ารักไม่ดราม่านะจ๊ะงงอยู่วันนี้จะ get ready with me ไปด้วยแล้วกันนะคะ อย่างแรกร้านอาหารก็จะปิดตอนละหมาดนะคะ ใครที่จะหิวหิวตอนไหนต้องเช็คเวลาด้วยว่าตัวเองเนี่ย ว่าละหมาดหรือเปล่า มาถึงช่วงแรกๆคืองงหึเกิดอะไรขึ้นดูร้านปิด คือถ้าสมมตินั่งกินอยู่อ่ะ ก็คือแบบว่าเขาก็จะปิดร้าน คนที่อยู่ด้านในจะกินก็กินต่อไป หิวตอนไหนจะไปร้านอาหารไหนก็เช็ค Google ดีๆ ค่ะ culture shock ต่อไปห้างปิดตอนห้าทุ่ม แล้วยังมีช่วงอีด ช่วงอีดนี้ช็อปยันตีหนึ่งอ่ะทุกคนมันเซลล์ด้วย โอ้โห พี่น้องค่ะ เดินไปค่ะ เดินไปค่ะเหมือนหัวอาจจะมันหน่อย อย่างต่อไปก็คือเลี้ยงหมาได้ไหมเลี้ยงได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราเลี้ยง German Shepherd ตอนมาถึงวันแรกคือแบบเฮ้ยจะเลี้ยงได้ไหมวะจะเป็นยังไงวะแอบห่วง ทุกคนรักหมามากพูดเลยอ่ะประสบการณ์ครั้งหนึ่งเราเคยพาน้องหมาไปเล่นแถวชายหาดทุกคนแล้วแบบอยู่ๆคุณลุงข้างบ้านลากเก้าอี้มาเว้ยแล้วก็อยู่ๆนั่งตุ้มฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าน้องหมาเรารบกวนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าไม่ค่ะ คุณลุงบอกว่าแค่อยากนั่งดูหมาเฉยๆงงแต่ซึ้งฉันพูดยากมากอะพูด เราไม่เข้าใจทำไมคนแบบเขาเก่งกันจังวะ สมองไม่ค่อยโฟกัส ถ้ามาที่นี่คนซาอุ friendly มากทุกคน ตอนนั้นเราอยู่ดูไบใช่ไหมเราก็จะพาน้องหมาไปเดินตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้าก็แบบสาวก็จะแบบเฮ้ย มากินข้าวด้วยกันไหม ให้แซนด์วิชเราบ้างอะไรหรือว่าเขาคิดว่าเรา homeless วะ อย่างสุดท้ายคนที่นี่เขาจะขับรถแบบ fast and furious ค่ะทุกคน ขับรถที่นี่นะก็จะแบบใจต้องนิ่ง ตีนต้องเกร็ง เพราะว่าแบบ เกิดอะไรขึ้น เขาจะเลี้ยวมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ indicate หรือว่าไม่แบบเปิดไฟเลี้ยวอะไรเลย เขาก็จะจะเลี้ยวก็เลี้ยวปุ๊บชึกชักชึกชัก ปกติฉันใช้ตัวนี้ก่อนลงแต่แบบฉันลืม ใดๆคือฉันทา Rude ของ Charlotte Tilbury แล้วก็ top ด้วยน้องโรสนะคะ หัวยังมันอยู่ไหม ใดๆ